อันนี้คือช่างนะคะมาทดสอบมาทดลอง นะคะ เตาที่อาจารย์อนุวัฒน์ท่านสร้างขึ้นมาใหม่นะสำหรับเมรุที่ ได้ร่วมบุญกันนะคะ
พระอาจารย์อนุวัฒน์ เจ้าวาดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดทางเรืออ่างทอง นะผม ผมเห็นในความในความตั้งใจของท่านนะ ในความที่จะพัฒนาเนี่ย ล่าสุดท่านบอกบุญมาหนึ่งหนึ่งปีนะแล้วก็เรื่องวัตถุมงคลด้วยนะ ท่านทำเมนเผาศพใหม่ นะทำเมนเผาศพใหม่เพราะว่าเมนเก่าเนี่ยเตาเก่ามันพัง ท่านเลยทำใหม่ นะทำใหม่ตอนทำเนี่ยท่านก็ต้องนะต้องหาหาเงินหาทองมาเพื่อจะมาจ่ายค่าช่างมาจ่ายค่าอะไรไอ้นั่นยังไม่เท่าไหร่สิ่งที่ท่านต้องจ่ายคือเตาเผาฮะ เตาเผานี่เป็นล้านเลยอะนะเตาเผานี่เป็นล้านเลยนะแล้วปรากฏว่า ท่านต้องผ่อนนะ ท่านต้องหาตังนะหาเงินมาผ่อนเตาเผาอะ ผมยังนั่งนึกว่าผมเนี่ยนะนะผมเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะเวลาที่ผมอยากจะได้อะไรเนี่ย นะอยากจะได้อยากจะได้รถ อยากจะได้บ้านแล้วผมไม่มีเงินผมก็ต้องผ่อนใช่ไหมนะอยากได้รถผ่อนอยากได้บ้านผ่อน แต่ท่านคิดดูอ่ะไอ้นั่นคือความอยากได้แล้วก็มา แต่ไปถามพระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือท่านอยากได้ไหมเตาเผาอ่ะ นั้นท่านอยากได้มาประดับท่านไหมว่าเตาเผาเอามาเพื่อประดับตัวเองหรือว่าเอามาเพื่ออะไรอ่ะ นั้นผมบอกอันนี้เนี่ยเป็นการเสียสละ ค่อนข้างมากทีเดียวนะ นะกับพระรูปหนึ่งที่จะต้องนะต้องยอมเหนื่อยหาหาเงินมาจ่ายค่าเตาเผาอะนะเตาเผาศพ แล้วทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อชุมชน นะชุมชนนะถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตก็จะได้เอามาเผาได้นี่คือการเสียสละนั้นผมมองเวลาที่ผมไปจัดรายการนะผมไปจัดรายการแล้วสัมภาษณ์ท่านแล้วมีคนมามาคอมเมนต์ว่าเนี่ยนะสร้างแต่วัตถุมงคลสร้างแต่วัตถุมงคลเนี่ยผมบอกผมโกรธเลยผมมีอาการของขึ้นทันทีเลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะคุณนี่มือไม่พายแต่คุณเอาเท้าลาน้ำนะ ท่านออกวัตถุมงคลไปเนี่ยก็เอามาจ่ายค่าเตาเผาเอามาจ่ายค่าเมน เห็นไหมแล้วคุณทำอะไรคุณมานั่งพิมพ์ด่าด่าพระด่าอะไรแบบเนี้ยผมบอกโอ้โหนี่คนแบบนี้เนี่ยนะ นะผมบอกว่า นะไอ้แบบเพศนี้ตายแล้วตกนรก นะตายแล้วตกนรกเลย นะนี่ท่านเสียสละนะผมบอกไม่มีใครหรอก นะผมถามท่านท่านทุกคนหน่อยสิว่าท่านถ้าท่านมีตังเนี่ยมีเงินเนี่ย ท่านอยากจะผ่อนไหมเตาเผาศพอ่ะ ผมถามท่านหน่อยสิว่าท่านอยากได้ไหมอยากจะผ่อนไหม ผมว่าคนมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านก็ไม่มีใครอยากจะผ่อนเตาเผาศพนะ หรือมีใครคิด ผมว่าไม่มีใครคิดหรอกนะว่ามีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านนะมาผ่อนเตาเผาศพดีกว่า แต่พระอาจารย์อนุวัฒน์ท่านเป็นเจ้าวาดวัดทางเรืออ่างทองนะท่านสร้างนะสร้างเมรุนะแล้วก็ต้องเอาเตาเผาเข้านั้นพอเตาเผาเข้าท่านยังไม่มีปัจจัยไปจ่ายเขานะเตาเผามาแล้วท่านก็ต้องผ่อน นะผ่อนเตาเผาหาปัจจัยมาผ่อนเตาเผาเป็นงวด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  เนี่ยอย่างเนี้ย แล้วก็มานั่งว่านั่งอะไรกันเนี่ยนะฮะผมถึงบอกว่าเวลาที่ผมไปจัดรายการสดแล้วหลายคนที่เข้ามาแบบเนี้ยผมปี๊ดขึ้นเลย ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่คุณนี่ นะคุณไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้อะไรคุณก็ยังเอานะเหมือนเอาเท้าลาน้ำแบบเนี้ยอันนี้ผมไม่ปลื้มนี่บอกตรงๆนะผมไม่ปลื้มกับคนเหล่านี้นะครับ นะพระผมถามว่า นะพระเนี่ยเป็นระดับเจ้าวาดท่านไปดูนะครับนะเงินที่ได้เนี่ย ท่านได้ไม่กี่ตังค์หรอก นะครับท่านจะมีวิธีในการดูแลอย่างไรนะวัดแต่ละวัดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางวัดมีลาภสักการะอยู่แล้วนะครับ ลาภสักการะมาจากไหนบางวัด บางวัดมาจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคนก็มากันเยอะแยะมากมายมาบริจาคมาอะไรบางวัดมีเกจิอาจารย์ดัง บางวัดมีพระนักเทศน์ บางวัดมีพระที่เก่งนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างแล้วก็มีลาภสักการะบางองค์เขียนหนังสือเก่ง ท่านเห็นไหม นะบางองค์ดังเพราะเขียนหนังสือธรรมะนะ แล้วก็ลาภสักการะก็เข้ามา แต่ถ้า นะพระเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะตั้งแต่สมัยเก่าแล้วเขาจะไม่ค่อยว่ากล่าวกัน เขาเรียกว่านะแล้วแต่ทางใครทางมัน นะทางใครทางมันพระนักเทศพระนักเสกพระนักเป่านะเขาจะไม่ นะเขาจะไม่มาอะไรกันมันผิดกับปัจจุบันฮะ นะผิดกับปัจจุบันทำไมต้องผิดผิดกับปัจจุบันปัจจุบันทำไมยังต้องมีมุมอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันมีสื่อนี่แหละ มันมีสื่อที่มันต้องมีเรตติ้งไง มันต้องมีคนติดตามมีเรตติ้งไง พอพูดแล้วมันมันคนมันมันมีเข้ามามันมีกดไลค์กดแชร์อะไรมันก็เลยสนุกกันใหญ่ไงนะมันกันใหญ่นะสังคมจะแตกแยกยังไงไม่เป็นปัญหาเอาว่าข้าได้เรตติ้งก่อนนะคนเข้ามาดูข้าเยอะๆคนเข้ามาดูถึงนะสังคมจะเป็นยังไงไม่ได้สนใจ นั้นที่ทำทุกวันนี้นะครับผมบอก นะความไม่สนใจต่อสังคมเนี่ยผมบอกว่าเยอะมากเราก็จะได้เห็นสังคมที่ค่อนข้างจะมีปัญหา เห็นไหมสังคมมีปัญหาคุณอย่าโทษคนอื่นครับ ผมบอกว่าคุณอย่าไปโทษเขาเนี่ยทุกวันเนี่ยดูไปโทษเห็นไหมนะตามไปโทษเขานะไอ้นั่นมันเป็นอย่างนี้เพราะพ่อแม่มันเป็นอย่างนี้เพราะคนนี้เป็นอย่างนี้เพราะคุณนั่นแหละคุณต้องโทษตัวคุณเอง ไอ้คนที่ทำออนไลน์ต่างๆนั่นแหละ คุณต้องโทษตัวคุณ คุณไม่ต้องไปโทษพ่อแม่เขาไม่ต้องไปโทษใครนะต้องโทษตัวคุณ เพราะคุณไม่ได้ช่วยแล้วคุณยังนำอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาสู่ออนไลน์อีกครับ นะวาจาก็ไม่สุภาพนะอะไรก็ไม่สุภาพผมบอกว่าวาจาไม่สุภาพเนี่ยนะมันเป็นบ่อเกิดแห่งความรุนแรงผมบอกให้เลยนะ นะท่านจะแก้ไขเรื่องความรุนแรงได้ท่านต้องให้เขาใช้วาจาที่สุภาพในการดำเนินรายการทุกช่องทาง ตรงนี้สำคัญนะ สำคัญผมบอกว่าคุณไปดูเนี่ยแต่ละช่องแต่ละช่องที่นำเสนอแล้วใช้วาจาที่ไม่ไม่สุภาพเนี่ยคุณไปบอกว่านะต่อไปเนี่ยช่องทางต่างๆผู้จัดจะต้องใช้ วิจารณญาณใช้วาจาที่สุภาพ